ดูเหตุที่อดจะสะเทือนใจไม่ได้แต่ต้องเล่าปูมหลังให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นพ่อแท้ๆเลยด้วยนะไม่ใช่พ่อเลี้ยงนะข่มขืนลูกสาวตัวเองอายุ16ปี ข่มขืนไม่พอยังทำร้ายร่างกายสารพัดจนลูกทนไม่ไหว
อืม
โทรหาแม่
ค่ะ
แม่มารับหนูหน่อย แม่กับพ่อเขาอยู่คนละที่กันนะเหมือนเขาก็แยกกันอ่ะคราวนี้เนี่ยแม่ต้องออกอุบายถึงขนาดบอกเดี๋ยวจะขอพาลูกไปเที่ยว
ค่ะ
ก็แอบเอา ลูกกลับมาปรากฏทางนู้นไม่พอใจตามมาใช้ค้อนทุบศีรษะแม่กะโหลกแตกมือหักบาดเจ็บสาหัส เรื่องของเรื่องแม่เล่าให้ทีมข่าวตอนที่มาร้องเรียนให้ฟังเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังแบบนี้ตัวเธอกับสามีแยกทางกันตั้งแต่ตัวน้องผู้เสียหายเนี่ยคลอดออกมาได้3วันยังเป็นเบบีทารกอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ
ทางแม่ก็เป็นคนเลี้ยงมาตลอดก็เลี้ยงมาจนถึงน้องอยู่ม.3 อายุ15ปี พ่อก็ติดต่อมาบอก
ทำลายโทรศัพท์ของลูกหมดเลยสองเครื่องไม่ให้ลูกใช้โทรศัพท์
เธอ เดี๋ยวเราขอดูแลลูกเอง ก็เริ่มส่งเงิน
เวลาจะติดต่อลูกก็ต้องโทร
เป็นค่าเลี้ยงดูลูกให้เดือนละ
ค่ะ
3,000 จนถึงม.4 ก็คือผ่านมาปีหนึ่งนะทางพ่อเขาก็บอก เราขอลูกไปเลี้ยงเองแต่ตัวแม่ในบ้านเขาอยู่นครศรีธรรมราชที่ชะอวดตัวพ่อเขาอยู่สุราษฎร์ธานีบอกเดี๋ยวขอลูกไปอยู่ด้วย
ค่ะ
เพราะไปอยู่กับเราเนี่ยไปอยู่กับทางฝั่งพ่อเนี่ยสบายกว่าเพราะว่าฐานะดีกว่าทางแม่ก็เห็นอนาคตสดใสถูกไหมทางฝั่งนั้นรับไปเดี๋ยวไปดูแลลูกเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็เขาเป็นพ่อลูกกันน่ะก็ยินยอม
ค่ะ
ลูกก็ไปเรียนหนังสืออยู่กับทางบ้านพ่อได้ประมาณสักเทอมหนึ่งออก ถามเอ้าทำไมให้ลูกออก พ่อบอกหวง
ฮะ
อยากให้ลูกมาอยู่ด้วยสบายใจกว่า สักพักแม่บอกติดต่อลูกไม่ได้เลยจน9มกราคมที่ผ่านมาเป็นทางฝั่งลูกสาวแอบเอาโทรศัพท์พ่อโทรหาแม่ บอกมารับหน่อยจะกลับไปอยู่ชะอวด เนี่ย10 มก
อยากกลับไปอยู่กับแม่แล้ว
บอกแค่วันเดียวนะแม่ด้วยความร้อนใจก็ไปเลย10มกราคมออกอุบายบอกกับทางพ่อเด็กบอก
ค่ะ
เดี๋ยวขอพาลูกไปเที่ยว แล้วก็พาลูกหนีกลับมา ที่ช้ำใจที่สุดปรี๊ดไม่รู้จะยังไงเลยก็คือลูกสาวเปิดปากบอกกับคนเป็นแม่ว่า พ่อข่มขืนหนู ไม่พอ
ค่ะ
ทุบตีหนูสารพัดนะ
ทุบเพราะว่าโทรศัพท์เขาทำลายโทรศัพท์ของลูกหมดเลยสองเครื่องไม่ให้ลูกใช้โทรศัพท์เวลาจะติดต่อลูกก็ต้องโทรของเครื่องของเขา วันที่9ลูกได้แอบโทรมาบอกว่าที่แม่เห็นน่ะแผลทั้งหมดตั้งแต่บนหัวที่มือที่เอว บนหัวมีรอยตบกับปืน หัวแบบเป็นบาดแผลแบบแผลเป็น
ต่อมาค่ะ 13 มกราคมที่ผ่านมาพ่อของน้องเนี่ยก็ตามมาที่บ้าน พอรู้ว่าแม่พาลูกหนีตามไปเลยค่ะ ที่อำเภอชะอวด พอเธอเห็นเธอก็พยายามจะปิดบ้านหนีแต่ไม่ทันแล้ว ปรากฏว่าถูกลากเข้าไปในห้องน้ำหลังบ้าน เอาค้อนทุบศีรษะกว่า 20 ครั้ง จนกะโหลกแตกยังไม่พอ ทุบที่มือทั้งสองข้าง จนกระดูกหักเมื่อสักครู่นี้ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์แล้วที่มือคุณแม่เนี่ยมีบาดแผลนั่นแหละ โดนคนเป็นพ่อเนี่ยทุบค่ะ แล้วยังไม่พอ พ่อคนนี้ยังเอาค้อนทุบไปที่ศีรษะลูกชายอีกคนนึง ซึ่งก็เป็นลูกแท้ๆของเขาเหมือนกัน จนหัวแตกเลือดอาบอาการสาหัสกันทั้งคู่ ตอนนี้ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชะอวด คดีนี้นะคะญาติแจ้งความไว้แล้วค่ะ ข้อหาทำร้ายร่างกาย แจ้งไว้ที่สภ.ชะอวด และข้อหาข่มขืนกระทำชำเราที่สภ.นาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ถูกตำรวจจับกุมไปแล้ว แต่ยังคงให้การปฏิเสธ ก็คือพ่อคนนี้ไม่ยอมรับ แม้ว่าจะมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดในบ้านของพ่อ ขณะทำอนาจารลูกชัดเจน ส่วนทั้งที่แม่และลูกมาร้องเรียนกับทีมข่าวของเราครั้งนี้ เพราะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทั้งสองพื้นที่เลย เพราะงี้พ่อคนนี้ข่มขู่เอาไว้บอกว่าจะยอมขายที่ดินขายทรัพย์สินเพื่อมาสู้คดีนี้ หากออกมาได้จะฆ่าทั้งแม่และลูก โหขู่แบบนี้เป็นใครก็กลัวทั้งนั้นใช่ไหม
นี่มีข้อมูลในทางลับอีกว่ายังไง
ค่ะ บอกว่าผู้เป็นพ่อคนนี้ยัดเงินให้ตำรวจ
เท่าไหร่
50,000 บอกว่าให้ตำรวจเขียนสำนวนอ่อนๆ
ทำอะไร โอ้
โทษมันจะได้น้อยๆสามารถแบบให้ประกันตัวออกมาได้ แต่ว่าญาติฝ่ายหญิงเนี่ยก็ยื่นเรื่องคัดค้านการประกันตัวเขากลัวไง ถ้าประกันตัวออกไม่ได้เขาขู่แล้วไงขู่ออกมาได้เมื่อไหร่ฆ่าทั้งแม่และลูก
ดังนั้นฝากท่านผู้การนะทางผู้การนครศรีธรรมราชก็ดีนะเพราะว่าหนึ่งคือพื้นที่สภ.ชะอวด
ค่ะ
และยังมีผู้การ
สภ.นาสาร
สุราษฎร์ธานีอีกอันหนึ่งก็คือท้องที่คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝากท่านดูคดีหน่อยนะครับ
ใช่ที่นาสาร
ผู้หญิงและเด็กทั้งนั้นเลย
ค่ะ